ครับก็นะครับสวัสดี FC ท่านสวัสดีพี่พนาอาทุกคนสวัสดีเช้าวันใหม่ด้วยนะครับ เข้าสู่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ นะครับเป็นวันพฤหัสนะครับผมที่ 22 ซึ่งก็จะเหลือเวลานั้นนะครับไม่กี่วันนี้ เนาะฉะนั้นวันนี้นะครับ มีสมาชิกขอกันเข้ามาเยอะมากกับหวยสูตรเลขคำนวณชุด3ตัวตรงนะครับ วันนี้ Apple ได้คำนวณและก็วิเคราะห์ดูแล้วว่าเป็นหวยที่ ชอบติดมากับหวยสัญจรด้วยนะครับฉะนั้นงวดนี้ นะครับ ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับต้องพยายามดูข้อมูลหวยกันเยอะๆกับหลากหลายอาจารย์เนาะฉะนั้นวันนี้ผมฝากไปด้วยนะครับผมนะ สมาชิกที่ต้องการอยากจะทราบข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขให้มากกว่านี้สามารถที่จะ @ap456 นะครับยังไงก็แอดเปิลฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ติดตามผมก็สามารถที่จะแอดเข้ามาได้ แอดเข้ามาแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมเข้าไปพูดคุยนะครับว่าท่านต้องการอะไรคิดยังไงอยู่นะครับก็อยากจะให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของผมนะครับเพราะว่าผมจะได้ไล่ตอบนะครับในส่วนของตรงนี้ทุกคนเลยทาง @ap456 ก็คือแอดไลน์นั่นเองนะครับ ไปครับเดี๋ยวเพื่อนพาไปดูในส่วนของหวยสูตรและคำนวณชุด3ตัวตรงนะครับวันนี้ ซึ่งเป็นแนวทางที่ผมได้ทำการวิเคราะห์และก็คัด มาให้แล้วนะครับคิดว่าน่าจะเป็น สูตรที่ดีนะครับที่สุดหวังว่าจะถูกอกถูกใจ นะครับกับสมาชิกหลายๆท่านนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเพื่อนพาไปดูในส่วนของตัวหลักร้อยนะครับ ใช้6บวก9นะครับ บวก8บวก7นะครับ ก็เช้ามาก็ได้ยินเสียงไก่ขันนิดนึงนะครับ เพื่อความเบิกใจเนาะ6บวก9นะครับ15นะครับ15บวก6 21 21บวก7นะครับเป็น28แล้ว28เราใช้บวก4คงที่นะครับ28บวก4เป็น32ให้เพื่อนใส่เลข2นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลัก10หลัก10เราใช้หลักพัน นะครับบวกกัน2ครั้งแล้วก็หลัก10 9บวก9 18 18บวก8 26นะครับ26บวก2เป็น28นะครับ บวก4อีกครั้งหนึ่งนะครับ28บวก4 32นะครับ นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ตัวหลักหน่วย9บวก7นะครับ เป็น16 16บวก9 25นะครับ25บวก2นะครับเป็น27หลังจากที่เราคำนวณมาเราได้227นะครับเป็นเลขชุดหางเดียว3ตัวตรงนะครับ เราก็ได้ 2 2 7นะครับอย่าลืมนะครับผมสามารถที่จะตัดเล่น2ตัวด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นสูตรหวยงวดที่1นะครับ ผลที่ได้ก็คือออกนะครับ227นั่นเองนะครับ อันนี้ ก็จะเข้าเป็นงวดที่1นะครับตามต่องวดที่2กับสูตร3ตัวตรงนะครับ2บวก6เป็น8บวก4 12 12บวก7นะครับ เป็น19 19บวก4นะครับเท่ากับ23ใส่เลข3นะครับ ต่อด้วยหลัก10นะครับคำนวณสูตรเหมือนเดิม2บวก2เป็น4นะครับ4บวก0ได้4 4บวก4นะครับเป็น8มาระวังกันด้วยนะครับผมในงวดนี้ซึ่งจะเป็น หวยสัญจรด้วยว่างั้นนะครับในงวดประจำวันที่1พยายามจัดเก็บข้อมูลตรงนี้ไว้ให้ดีที่สุดนะครับ6บวก7นะครับ13 13บวก3 16 16บวก2นะครับ เป็น18นี่เลยนะครับ งวดที่2เราก็เข้า3 8 8นะครับ สูตรหวยสูตรนี้ก็เดินมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ เป็นงวดที่2แล้ว3ตัวตรงนะครับออก3 8 8นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเข้าเป็นงวดที่2นะครับ ตามกันต่อเลยนะครับงวดที่2ผ่านไปก็คืองวดประจำวันที่1ต่อไปจะเป็นงวดประจำวันที่16นะครับ16 พฤษภาคม 2568 ลุ้น นะครับตรงนี้สูตรนี้ ไปดูพร้อมกันครับ2บวก3เป็น5นะครับ5บวก6 11 11บวก8 19 19บวก4นะครับเป็น23ใส่เลข3ครับ ต่อไปก็จะเป็นสูตรหลัก10 6บวก8นะครับ14 14บวก2 16 16บวก4นะครับ12นะครับขออภัยด้วยนะครับ6บวก8นะครับ6บวก8เป็น14 14บวก2 14ตัวนี้อ๋อ06ใช่ไหมครับ14บวก2เป็น16 16บวก4นะครับเท่ากับ20ต้องนะครับใส่เลข0ครับ นี่เลย นะครับแต้มก็จะได้ประมาณนี้3กับ0นะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยก็คือ3บวก8 11นะครับ11บวก8นะครับ เป็น19ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับใช้เฉพาะหลักหน่วยใส่เลข9ตัวเดียว นะครับ ซึ่งในงวดที่ล่าสุดเนี่ยนะครับเราก็จะได้3 09 นะครับ เอาละบางคนดูจบนี้ก็บอกโอ้โหแม่นจังนะหลังหวยออกจริงๆแล้วไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเป็นแนวทาง นะให้เราใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมแล้วก็ผมแนะนำข้อมูลตรงนี้นะครับมาแบ่งปันให้กับเพื่อนสมาชิกเผื่อท่านไหนที่ติดตามเพื่อนอยู่ชอบในส่วนของตัวนี้นะครับ ออกนะครับ309 เป็นงวดที่3นั่นก็หมายความว่านะครับสูตร3ตัวตรงของเราเนี่ยเดินมาแล้วทั้งหมด3งวดติดนะครับก็คือ1งวด2งวดและ3งวด นะครับฉะนั้นเรามาสู้สัญจรกันเลยนะครับในงวดประจำ วันที่1มิถุนายน2568นะครับสูตร3ตัวตรง เป็นเลขสัญจรด้วยนะครับต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ หางเดียวนะครับจะได้หรือจะถูกอกถูกใจสมาชิกหรือไม่ติดตามมาพร้อมกันครับ2บวก1เป็น3นะครับ3บวก0ได้3 3บวก9นะครับ เป็น12 12บวก4นะครับเป็น16เดี๋ยวไอเพิ่นทวนตัวเลขให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ4บวก9 13นะครับ13บวก0ได้13 13บวก3เป็น16ใส่เลข6ครับ มาแล้วนะครับตัวที่1ของเรานั่นก็คือหลักร้อย ต่อไปผมจะลงหลัก10นะครับเราใช้เลขหลักพันก็คือ2ครั้งก็คือ2บวก0ได้2 2บวก4เป็น6นะครับ6บวก4นะครับเป็น10เห็นไหมครับ ทุกคนจะเห็นเลยว่าเลข0นี้จะมีโอกาสกลับมาอีกไหม ผมว่ามีนะครับ มีนะครับ เอาละจากนั้นพาไปดูในส่วนของตัวหลักหน่วย นะครับ9บวก1เป็น10นะครับเป็น15 15บวก2นะครับเป็น17เอาแล้วนะครับ ผมให้เม็ดเดียวนะครับหางเดียวเน้นๆเลยกัน ที่เลข6 0 7นะครับก็หลังจากที่ชมคลิปนี้จบนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าหลายคนก็คงจะชื่นชอบส่วนของชุดนี้ฉะนั้น วันนี้ใครจะเจอในส่วนของลอตเตอรี่ก็หานะครับล็อตกันไว้ติดเตรียม นะครับ หาล็อตมาให้ได้นะครับผมเลขหางเดียวฉลามวันนี้เพื่อที่จะได้ลุ้นรางวัลกันสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปแล้วแนวทางวันนี้3ตัวตรงท่านขอมาผมจัดให้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ